สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวลองเปิดไฟใหม่กินจะดีขึ้นป่าวะ แคด้ามีนัดกับเพื่อนคนหนึ่งว่าจะพานางไปกินอาหารอร่อยๆแต่ว่าแคด้าตื่นสายมากๆ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ครึ่งวันเนี้ยค่ะ พวกเราจะไปทำอะไรกันบ้าง มาแล้วเพื่อนสาว
นัดกูกี่โมงนะสาว
กูบอกแล้วว่ากูต้องโดนด่า
นัดได้กี่โมงอีดอก
นี่แหละ
เมืองกูตื่น11 โมงกูขอโทษ
นัดกูเที่ยง มาถึงแล้วกูกี่โมง
เที่ยง 45
ไงมอสถึง
เกือบบ่าย
ค่ะ
บอกว่าให้มัน
โมง
นั่งข้างหน้า
อีสัตว์
กูขอโทษ
เด็กดอก
กูตื่นสาย กูขอโทษค่ะ กูขอโทษมากๆ กูว่าต้องโดนมึงด่าแน่
เออ สมควรโดน
ๆวันนี้พี่มอนพามากินอะไรเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ป้าบุญล้อมบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ป้าบุญล้อม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะคะ จริงๆอ่ะพี่มอสอะจองไว้รอบบ่ายโมง แต่ตอนนี้เรามาถึงประมาณบ่ายโมง
แต่
20ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันไปเจอกันข้างในว่ามันจะเป็นยังไง อร่อยอย่างที่พี่มอส รีวิวไว้ไหม
ไม่เคยรีวิวไม่เคยมากิน
โอเคงั้นเราไปดูพร้อมกันค่ะ ไปเลย มาถึงแล้วเข้ามาในร้านแล้วย้อนแสงมากเลยอะแต่ข้างหลังวิวดีเราก็โอเค 78อะแซลมอนดอง
แซลมอนดองน้ำปลากวน
แคทเอาหอยเชลล์อบชีส ไหมอยากกินข้าวผัดปูอะ
ก็แบ่งก่อน เออ ก็สั่งจานเล็กเออมาแบ่งกันส้มตำเกาเหลากุ้งสด
แบ่งกันนะ อ่ะ
นางหอยนางรมแซลมอน
อ๋อมันมีซาซิมิด้วยเหรอเอาซาซิมิสองไหม
ใช่ เออ
แซลมอนซาซิมิสอง
มีแซลมอนทอดราดน้ำปลาด้วยนะเว้ย
ไม่มีใครเขาออกมานะคะเพราะมันร้อนมากเรามาตอนบ่ายโมงครึ่ง
แล้วมากับคนไม่กลัวแดดแบบโก
แต่เจมอสนั้นไม่เคยหวั่นอยู่แล้ว
ไม่กลัวแดดค่ะ
แต่วันบรรยากาศมันดีมากเลยนะ
เออ ดีดี
ลมเย็นอะแดดร้อนก็จริงแต่ว่าลมเย็นค่ะแล้วก็แบบ มีแม่น้ำมีบึงมีแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย แคทว่าโอเคเลยนะบรรยากาศดี หันมายิ้มหน่อย
ลมปิว
ลมตี
แต่บรรยากาศดีมาก ถ้ามาตอนเย็นน่าจะสวย
ใช่
ตอนเย็นลมน่าจะแบบดีกว่านี้
ใช่ฟินเลยอันนี้คือร้อนร้อนไปนิดนึงไปเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่าค่ะไป
หอยนางรมคือน่ากินมาก
นี่น้ำ น้ำอัดลมตามนี้
เปิดด้วยเป๊ปซี่แม็ก
นี่เป็นเมี่ยงหมูนะคะ เมี่ยงหมูสามชั้น อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เป็นปลากระพงนึ่งมะนาว เราสั่งเป็นแบบเป็นชิ้นนะคะ แบบเป็นตัวเราน่าจะทานกันไม่หมดนะ แล้วก็อันนี้เป็น ปลากระพงทอดน้ำปลา สั่งมาเป็นแบบชิ้นเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวจะทานไม่ไหวนะคะ
กลัวกินไม่หมด ดีนะไม่เค็มมาก
อร่อยค่ะ อร่อยใส่หนักมาก
กูว่าทิชชู่ไม่พอไปล้าง
พี่มอสเป็นไงบ้างมากินวันนี้ กินได้ครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างคะ
มีความสุขกับการแกะกุ้งมาก
วันนี้เรามากินที่ราคาเท่าไหร่นะพี่มอส
629
629มันจะมีพวกแซลมอน พวกหอยอะเพิ่มขึ้นมาจากเมนูธรรมดานิดนึง มันก็จะเป็นพวกเมนูหอย อันนี้หอยแมงภู่อบชีสเนาะ
หอยเชลล์ ของแมลงภู่หอยเชลล์เนี่ย
ก็มีของหวานที่เพิ่มขึ้นมาด้วย เดี๋ยวถ้ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวของหวานเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ ที่มาแล้วบิงซูมะม่วง
เราสั่งไปกี่อย่างนะสอง
แล้วก็ สองอย่างมีช้อนด้วย แล้วก็มีหลอด หลอดเนี่ยก็คือปักลงไปในน้ำซุปตรงนี้ แล้วก็ <laughs> อะไรเดี๋ยวมึง
ใจเย็นนะ
เอารู้แล้ว หลอดอ่ะเขาให้มา
ดูด
ครับ
ให้มึงดูเถิด
ดูบิงซู กลับกันค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วนะคะเก้าอี้รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วกลับกันดีกว่า
จำสคริปต์เมื่อกี้ได้เปล่า
สวัสดีค่ะ ถ่ายไปแล้วรอบนึงแล้วก็ลืมกดค่ะ ก็เลยต้องมาเดินใหม่ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงที่สถานตากอากาศ Bangpu แหละ เดี๋ยวเราไปดูกัน เจอกันที่สะพานแหละ จบลงแล้วนะคะ วันนี้ของเราไปทั้งหมด 3 ที่ ก็คือบุฟเฟ่
ป้าบุญล้อม
ป้าบุญล้อม แล้วก็ คาเฟ่ One and Another นะคะ Bangpu แล้วก็ที่นี่
สถานีตากอากาศ Bangpu
สะพานเอาไว้ดูนกนะคะแล้ว
เรามาสู้แดดค่ะแต่โดนแดดสู้กลับ
ใช่ ก็เป็นทริปครึ่งวันสั้นๆง่ายๆของเราไปได้ทั้ง 3 ที่นะคะ ก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืม Subscribe แล้วก็ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็ถ่ายบรรยากาศ